English on Tour ร่วม on Tour โดย All New Isuzu Mu X English on Tour ช่วยผู้ประกอบการวันนี้นะคะ นี่เลยพายสับปะรดจากปัทมาเบเกอรี่ หอมเกินห้ามใจจริง ๆ เลยอะค่ะ This is what their product is famous for. This is what their product is famous for. ผลิตภัณฑ์ของเขาขึ้นชื่อในเรื่องนี้ They make it just right. They make it just right. เขาทำได้เหมาะเจาะลงตัวมาก จะทานคู่กับกาแฟชาเครื่องดื่มร้อนเย็นอะไรได้หมดเลยค่ะ It goes well with any drink. It goes well with any drink. มันเข้ากับเครื่องดื่มอะไรก็ได้ กดเข้าไปสั่งใน ไอ จี ของเขาได้เลย รับรองไม่ผิดหวังค่ะ ความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X และยาดาแบรนด์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ